อยู่ในใจก่อน
นอนเหียสบายดีพี่น้อง สบายดีเบอร์สุขุสุขคนสมองสุบอน
สบายดีป่ะลุง เขาชอบเปิดเล็ก
หลังจาก
เพราะ
ลุงมาแต่ซื้อของแล้วก็
มันมี
มอนเขาหันนี่
สุเพิ่นลุงให้ขึ้นไปคนเอาอันนี้ลงมาอีก อิหยังเฮ้ยเนี่ยละเฮ้ยเล็กยัง
เล็กสั้นว่ากองไป
สั้นว่างอีกเลย
แต่จังมันแบบใดอันนี้งูลายเลยดอก
สิประกอบเป็นอยังบ่ซะ
สบายดีพี่น้อง ยังคืออยู่ อันนี้มางูลาย ใหญ่เนาะ งูประมาณอันหนึ่งประมาณ300งู
อันนี้แนวปูเนาะอันนี้เนาะ เออแนวปูอันนี้นะ
แค่แนวปูนะ
เล็กอันนี้มันกับขี้บ่ลูก
ไม่รู้จะประกอบเป็นหรือเปล่า
ถ้าเอาลงไปแสดงเนาะ มันขี้บ่ ขี้เนาะ ดูกูเอื้อจะนำเป็นสารเนาะ ร้อยลุงเออ กลางอะไรแล้ว ลุงมาดูบ่ ได้จากเนี่ย
อะไรคอยพักกล้องไปพักตอนไหนวะ
แบบกับบ่มี
<laughs> เอาไหม จักไปพักกล้องตอนไหน
ไปดีพี่น้อง ลมเนาะไปไหนบ่ ลูกกี้ประกอบได้แล้วลูกกี้ ได้แบบมัน
ไปดีปะลุง คนมาประกอบบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หลายคน
ไปลุงคุณ บอลูกกี้ ประกอบได้ได้นี่ อ้าว
เอา
เดี๋ยวจะอะไรสักวัน
ตอนมันไปซื้อมันบอกว่า20 อัน พอไปซื้อแล้วบ่ได้ฮอด มันบ่ได้มีน็อตมีหยังจับแล้วมันสิได้อยู่บ่มันสิวางได้ได
มันมีแบบมันมาสั่งแบบกับพวกนี้
สิประกอบเป็นยังไงเนาะ
ซื้อของเก่าเขาเนี่ย ของจีน จีนมันเอามา เปิดร้านขายแล้วมัน ปิดกิจการเนี่ยแล้วมันขายต่อ
สิ่งต่อมันมา
แล้วมันแบบมันฮื้อไว้ฮื้อไว้อันเด้ เลยบ่ฮู้ว่ามันประกอบแบบใด
เอาก็งงหมดแล้วกันนี่ลุงเลย
เดี๋ยวได้มาโมไปนอนปะ ด้วย
สิไปเบิ่งนี่
แต่มันเป็นหน้าเดียวอันนี้มันตั้งหน้าเดียว
เห็นแล้วบ่สิไปเบิ่งนี่ คันเห็นแล้วสิไปเบิ่ง ไปโทรศัพท์ดู เก้า
ขามันก็เอาเมียนอยู่นอกคือ ลุงพาประกอบนั่นแหละ
ยังบ่ฮู้วิธีเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้วิธีประกอบเลย
ยังไม่รู้เลย ออกได้เสือ
เขาตั้งชื่อสั้นว่าเนาะได้สารนี้เนาะ เขาไปเบิ่ง YouTube นี่เขาอ่านเขาเอิ้นว่าเนาะได้ โอ้ยสั้นเล็กมันเขามีหลายสั้นเล็ก
มันบ่มีสืบมีหอมันเบิ่งบ่ได้
บ่มีชื่ออีกโอ้ย อันมีชื่อยังว่าเฮาเข้าไปเบิ่งใน YouTube เนาะ บ่มีชื่อมันก็ ให้เติ้ลมาประกอบให้กันนั่น
น็อตก็บ่มีมันสิไปจับบ่ได้
และนี่คืออะไรไอ้พี่น้อย
อันนั้นน่ะมองกันเกาะใส่ราคามันซื่อ
เขาอัน
อันนี้นะ
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
ห่อใส่ ปีกมันแล้วมันบ่
เออ
อาจจะให้มันบกคมเนาะ เขาก็ใส่ให้มันบกคม
มันก็ไปในนี่เลย
เออในขอบมันนี่
เอาไว้นะมันเป็นราคาซื้อเนาะ
แล้ว
ก็ไว้จะติดป้ายราคาวะ
ลุงกินหน่อยกำลังผ้าประกอบพี่น้องเลย จับดีๆเด้อเลยทับหัวลุงได้
แม่นบอก มาสิไปอยู่ มันมีน็อตอิหยังจับมันสิอยู่คือว่างแบบ นอกจากเขายิงอันนี้ติด
บ่ไอ้ มันจะเอาเสาตัวนั้นมาต่อตัวนี้ด้วยนี่
เขาเท่าไหร่
เสาตัวหนึงอีหมูมันน่ะนี่ มันจะประกอบใส่แบบเก่าเลยเนี่ยเอาเล็กตัวนั้นมาห่ออีกตัวนึงเฮาว่า
มันก็บ่อยู่มันบ่ได้จับน็อตไปลองใส่ตรงนั้นนะ
เอาละ
ใส่สองอันบ่
โดย
ใส่สองอัน
แล้วเอาอันนั้นเด้เอาลักตัวนี้ได้มาใส่อีกนะพี่มาใส่ทางที่มาใส่ทางเจ้าอ่ะนี่ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่อีกตัวนี้นะอย่ามามันกอมันดึงกันแล้วจะมันแหน่
นี่
สูตรหมูอ่ะ
นี่
โอ้
เด้อ
บ่ได้มีนอด บ่ได้มีนอดจักโต
น่ะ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 นึกนะ
กูบ่ให้มันกินดอก
นั่น
เฮ้ยนะ
เฮ้ยกระดื้อ กัดอีกหากินหรอกนะ
ตั้งอยู่
เกือบถึกตีนเอื่อย
เช้าตัวนี้นึ่งนะมาใส่มันก็
แล้วก็ เฮ้ยก็ดีแหละ
ฮะ จะบ่แพงมันบ่
อืม
มันเป็นหยัง
ดื้อ
ฮะ
ต่อจากตัวนี้เนาะเออแล้วก็เอาลองเอาเท้าตัวนี้มาด้วยกัน
ดื้อ
จับไปเด้อเธอ
ตัวนี้มาจับตัวนี้เนาะเจ้าแล้วมันบ่มีน็อตจับมันก็เวอยู่
กระจกเยแล้วเนาะ เป็นไงลุงกีเอ้ย
เอาไปเห็นเบื้องหลังเห็นแต่เขาตั้งแล้ว
เยอะอีน้อย
ถ้าตัวนี้ยังพอเข้าใจ
เอาตัวนี้มา
เหี้ยมันก็ถ่ายท้าย
หัว
ประกอบชั้นว่างแบบใหม่อันนี้ตัวว่านนี่
บ่
อันนี้ตัวมือนี่
นี่
เป็นแล้ว
ฮะเป็นแล้วนะ
มันบ่เข้าไม่ได้
มันต้องใส่นิดๆในจักหน่อย
ให้ขึ้นใจน้อยนึง มันบ่มีเกินความสามารถเฮาดอกเนาะลุง คือ
เอาตัวนี้เบิ่งก่อนทำเย็นนะนั่น
ข่าวแล้วนี่เด้
เจ้ามันห่างโคตรบอก จับบ่
ทางข่อยเว้านะห่างโพดอันนี้มันสูงมันสิเห็นหยังว่าสิถ่ายหยังมันก็เห็นบ่เห็นซ้ำเนาะ ให้ผมว่า
เอาลงหลายๆเรื่องการจัด
ท่านก็ว่ามันห่างโพดนี่ตัวนี้นั่น ไปไปยื้อเห็นว่าเฮาสิถ่ายหยังเฮายังบ่ฮู้ซ้ำ
อาจารย์เดียวมาเห็น
เออมันก็สูงโพดเอามามันยาวลงอีก
จักสั้นนะตัวนี้มีหลายชั้นไหน
ประมาณตัวนี้
มีหาชั้น
สั้นบ่
เรียกว่า
เจ้า บ่ฮู้มันจักสั้น ของเขานะเขาใส่จักสั้นจะนำกันเรืออีก
เหลือบ่ได้มากยากเด้ บ่ยากดอกมากแต่ว่าเพื่อสิประกอบได้เนาะ
บ่แน่มันไปเบิ่งดูในแบบมันน่ะจักสั้น
มันบ่มีแบบ
น้ำลุงทายไปเบิ่งใหม่ดูทางหน้าเบิ่งทางหน้าไปเบิ่งน้ำลุงทางหน้าไป
นี่ เขาถ่ายส่งมาเบิ่ง มันจักสั้น
เอออยากฮู้จักสั้น
เขาก็จับบ่ถือว่าอันนี้มีจักอัน
เออ
แต่สิว่างใช่เนาะแต่สิเฉลี่ยใช่
ทางหน้าแต่ว่าเฮาฮู้แล้ววิธีเฮ็ดน่ะ
แม่น
แต่เฮาบ่ฮู้มันจักสั้นแค่นี้
อันนี้เฮ็ดสามสั้น
เออ อันนี้เฮาเฮ็ดสี่กับตัวนี้เนาะ
สี่สี่สั้น
ทีละชั้นล่าง
ลงเออคันหาสั้นแล้วก็สี่ประมาณซ้ำนี้เนาะ
เออ
ลดลงมา
ขนาดสั้นพอดีติดกันบ่จักเนาะนี่อันนี้ติดกัน
เออแม่น โดยลุงคือว่าเข้าท่ายนะติดกันเบิ่งทางหลังทางลุงน่ะ
แบบว่าชั้นนี้กับที่หนึ่งแล้ว
เออบ่ได้ห่างนี่เนาะ
หาสั้น
หาชั้น
สั้น เอาก็ไล่ไหม
ของขายอันนี้
เอาอันนี้ให้มันติดเลย
ขาย
ง่ายๆซะ
ซื้อเด้ออีซื้อเด้อมาซื้อได้
เอาลงเออเอาสั้นมาใส่
แ
เอา
มาก่อน
ไปชั้นล่างก่อนไปฐานก่อน
ชั้นล่างนี่อันเดียวกันหมดบ่
คือกันเบิดแต่คิดว่า
ขามันสั้นเลย
เพราะว่าเห็นน้ำลุงเขาถ่ายมันคือติดกันบ่เห็น ทั้งนอกออกเลยนะ
แต่มันก็ว่าเขา มันจะเป็นไม่อ๋อ
เอาแล้ว
มันต้องมีแนวใส่แต่ถึงสั่นมันฟู
มันต้องมีเล็กใส่ตัวหนึ่งคุณเอา
บ่มีแล้วมันมีเล็กนะ
นี่มันล็อกเลย มันล็อกเลยเนี่ย นี่มันลงล็อกเลย
เอาแล้วมันปื้มนี่
จังหวะ
มันน่าสิเจ็บนะ
มันน่าจะมีเล็กเพราะมันต้องมีอีกแต่เดี๋ยว
เพราะอันอยูลุ่มนะคะมันยาวกว่าพวกนี้เอาใส่ลงเอาตัวเอาพาเนี่ยมาใส่ เอาพาตัวนี้มาใส่
เอาลงแขนลงมาเลย เดี๋ยว
เสียมันโผล่ได้มันเรียกลงไปแนวนี้แหละ
หมดเลยเนาะ
ฮะ
อืม
หาซ้ำแล้วมันติดกัน
ใส่ยังได้เลย
เอาซะเลย กินตั้มตั้ม
มันสิลงซิปได้เนาะตรงนี้ นี่บ่ได้เลยเขาจะเอาใส่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลากเสมออีก ลากหนึ่งเดียวภูเขาไปอีก
เอาแต่ห้องเดียวลุง คันห้องเดียว
ใส่ใส่ก่อน
ใช้ลุงว่าจีน คง
มันก็บริหอดพุ่น ฮอดบ้านของพ่อ
เรือขยะมันต้องไปตั้งทางอื่นเนาะ
ต้องลงหลาย
สั้นมันมันต้อง14เสาถูก แล้วก็ตั้งทางนั้นน้ำนะ
14เสามันจะได้ต่อสุดอีก
สุดพุ่นแล้วก็ไปห้องพุ่นอีกพุ่นเลย14เสามันเป็นทั้งหมดก่อนเลย อันนี้ห้องแต่ละห้องนี่ได้ประมาณ6เสา นี่สมมตินี้ เป็น4 5 6 6 7เสา
ทั้งหมดจากเสานะ 10บอก
คือไปนับ
บ่ได้แล้วลงอีกได้นี่
14เสา
นี่
เอาผิดแล้ว
โอ้ยใจลงผิดเลย
หนูอย่าเอาขึ้นสูงอันไรเดอร์
น้ำมันท่ายัง
ขันหาสั้น
ใส่พีข้างมาได้ไหม
เอาหาสั้น
เขาเอากับพิษอีหลี
มาแล้ว
นี่ โอ้พี่
มันเอาตัวตามสุดเลย
แม่น
ใส่ให้ดู สีคอตัวนี้นำเลย
เพราะมันมีหูอย่างของมันเหรอ
หูยังไง เนาะคันมีหูหรือมันจะมีตัวอะไรเลย จะ
เยอะเลย